Salah ย้ายทีมหรือไม่ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ด Salah นะครับว่า เขาเนี่ยจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียหรือไม่นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ Salah มีข่าวกับอัลอันติฮัดนะครับทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบีย วันนี้ผมก็เลยอยากมาวิเคราะห์หน่อยว่า Salah ครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะย้ายไปเล่นลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ข้อ 1 เลยนะครับค่าเหนื่อย คาดการณ์กันว่าค่าเหนื่อยของโมฮัมเหม็ด Salah นะครับถ้าย้ายไปร่วมทีม แน่นอนว่าต้องมีมูลค่ามากเลยทีเดียว และคิดว่าอาจจะมากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดด้วยซ้ำ ในระยะเวลาสัญญา 2 ปีนะครับทำให้ข้อเสนอเนี้ยอาจจะยากที่จะปฏิเสธนะครับสำหรับโม Salah แต่การที่ได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ Salah ต้องการก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Salah ครับมีข่าวเรื่องต่อสัญญากับ liverpool มาโดยสักพักใช่ไหมครับและสุดท้ายก็ได้ต่อสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเขาต้องการค่าเหนื่อยที่มากอะครับเขาจะเลือกต่อสัญญากับ liverpool ไปทำไมตั้งแต่แรกถูกไหมฮะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเรื่องแบบนี้ สำหรับข้อที่2นะครับความท้าทายใหม่ๆอาจจะเป็นความท้าทายใหม่ๆของ Salah ก็จริงนะครับแต่การที่คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้กับทีมที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วครับและด้วยอายุตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 29-30 นะครับการย้ายที่ไปเล่นในลีกซาอุเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความท้าทายใหม่ๆก็ได้เพราะว่าตอนที่คุณอยู่กับ liverpool ครับก็อยู่ตั้งแต่ทีมที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว การที่แบบคุณย้ายไปเล่นในทีมที่เล็กกว่าอาจจะเป็นทีมใหญ่ของลีกซาอุครับ แต่การที่คุณจะมาหาความท้าทายใหม่ๆ โดยที่อายุ30กว่าเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอะถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ครับแต่ผมคิดว่าการไปครั้งนี้เหมือนไปเกษียณอายุตัวเองมากกว่าก็คือแบบไปเก็บเงินหรือก็ปูทางในการเกษียณเพราะว่าแบบลีกซาอุคือเขาต้องการพัฒนาไปติดอันดับต้นๆของโลกใช่ไหมครับแต่กว่าจะถึงเวลานั้นน่ะกว่าจะประสบความสำเร็จอะ Salah คงเลิกเล่นไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ Salah อาจจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆส่วน3เนาะประเทศที่ย้ายไปเป็นประเทศที่เกี่ยวกับเชื้อชาติหรือศาสนาเดียวกับ Salah นะครับก็คือ Salah เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากมายจากแฟนบอลมุสลิม มากที่สุดคนหนึ่งในโลกเลย การที่เขาย้ายไปอ่ะเขาจะได้ฐานแฟนคลับมากขึ้นมีแฟนบอลคอยติดตามเขามากขึ้นแน่นอน คือเขาเป็นคนที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนิสัยนอกสนามในสนามเขาเป็นยังไงเนาะก็ Salah ก็มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับ ส่วนข้อที่4ค่าตัวในการย้ายทีมค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยอาจจะล่อตาล่อใจให้กับสโมสร liverpool ก็จริงอาจจะมากถึง80ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น แต่คิดว่าถ้าสโมสรมีการปล่อยตัวโมฮัมเหม็ด Salah จะไม่มีแฟนบอลคนไหนโกรธเลย ตลอดระยะเวลาที่ Salah อยู่กับ liverpool มาเนี่ยครับ Salah เนี่ยทำให้สโมสรกลับมาได้แชมป์อีกครั้ง ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับ กวาดแชมป์มากมาย ทั้งยิงประตูถล่มทลายและแอสซิสต์ให้เพื่อนมากมายนะครับ การที่สโมสรเนี่ยต้องเสียโม Salah ไป อาจจะเรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้ว แต่กับแฟนบอลบางคนก็อาจจะคุ้มแล้วหรือไม่คุ้มอะไรเงี้ยครับ เชื่อว่าถ้า Salah ตัดสินใจย้ายทีมครับสโมสรอาจจะต้องปล่อย Salah ไปกับเม็ดเงินที่ได้กลับมามันคุ้มค่ามากๆอะไรเงี้ยครับ ข้อที่ 5 เพื่อนร่วมอาชีพนะครับ หลายคนของ Salah ก่อนหน้านี้ที่ดังๆในยุโรปอะครับก็มีการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเนาะไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่า เอ็นโกโล กอกเต้ ลาป็อก ฟาบินโย หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แม้กระทั่งโค้ชอย่างสตีเฟนเจอราร์ดก็ย้ายไปที่ลีกซาอุ ก็ทำให้เหมือนว่ามันเป็นความนิยมของนักฟุตบอลระดับดาวดังไปแล้วเนาะ Salah ก็เป็นดาวดัง อาจจะเห็นตรงนั้นตรงที่ว่าอ่ะถ้าไปเจอคาริมเบนเซม่าหรือเจอฟาบินโยอะไรเงี้ยครับก็อาจมีเพื่อนร่วมทีมที่รออยู่อ่ะจนกระทั่งถึงซาดิโอมาเน่อะไรเงี้ยฮะก็ถ้าย้ายไปก็อาจจะได้ไปเล่นกับเพื่อนพวกนี้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งที่ Salah อยากไปก็ได้อะไรเงี้ยครับอย่างน้อยไปเราก็มีเพื่อน และนี่ก็เป็นสิ่งที่ช่องตัวทีเด็ดฟุตบอลนะครับคิดว่าโมฮัมเหม็ด Salah เนี่ยอาจจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมในลีกซาอุหรืออาจจะอยู่ต่อกับ liverpool ยังไงถ้าคลิปนี้มีข้อไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ